ประกาศิตราชามังกร บทที่ หกพันแปดสิบสอง ดาบที่รวดเร็วเช่นนี้ โลกภายนอกในเวลานั้นเป็นเหมือนนรกชัดๆบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ผู้แสวงบุญนับพันนอนราบกับพื้นร่ำไห้ด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัส พลังชีวิตของพวกเขาถูกดูดออกมาอย่างโหดร้ายกลายเป็นสายเลือดที่พุ่งขึ้นสู่ยอดเขา ผู้ที่มีระดับการฝึกฝนต่ำได้กลายเป็นศพแห้งไปแล้วในขณะที่ผู้ที่มีระดับการฝึกฝนสูงกำลังดิ้นรนเพื่อเอาชีวิตรอด บนท้องฟ้าลำแสงสีแดงฉานแปดลำเชื่อมต่อกันเป็นรูปทรงปกคลุมภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งลูก ระหว่างเสาแห่งแสงพลังงานสีแดงฉานพันเกี่ยวกันราวกับโซ่ตรวนก่อตัวเป็นกรงขนาดมหึมา เฉินผิงเงยหน้ามองยอดเขาดวงตาของเขาฉายแววเย็นชา เขากลายร่างเป็นลำแสงพุ่งทะยานไปในทิศทางตรงกันข้ามกับที่สายเลือดนั้นมาจากและเร่งความเร็วไปยังยอดเขา ยิ่งคุณขึ้นไปสูงเท่าไรแรงดูดก็จะยิ่งแรงขึ้นและพลังงานสีแดงก็จะยิ่งเข้มข้นมากขึ้นเท่านั้น หากเฉินผิงไม่มีพลังแห่งความโกลาหลที่สามารถกลืนกินกฎเกณฑ์ทั้งปวงได้เขาคงได้รับผลกระทบจากแรงดูดนี้ทำให้แก่นแท้และเลือดของเขาไหลทะลักออกมา เมื่อพวกเขาบินไปยังเชิงเขาก็มีร่างนับสิบปรากฏขึ้นตรงหน้าพวกเขาอย่างกระทันหันขวางทางพวกเขาไว้ ผู้นำเป็นชายชราผมขาวสวมชุดเทพสีทองออร่าของเขาลึกกล้ำดุจท้องทะเลและอยู่ในระดับสูงสุดของอาณาจักรเซียนชั้นสูงระดับที่แปด ด้านหลังเขามีขุนพลสวมเกราะทองคำสิบสองนายแต่ละคนมีระดับการฝึกฝนอยู่ในขั้นที่หกหรือเจ็ดของอาณาจักรเซียนชั้นสูง หยุด ชายชราผมขาวกล่าวอย่างใจเย็นว่านี่คือภูเขาศักดิ์สิทธิ์สถานที่ที่คนไม่ได้รับอนุญาตไม่ควรเข้าใกล้ เฉินผิงหยุดและมองอีกฝ่ายด้วยสีหน้าเย็นชาพวกท่านเทพเจ้าทั้งหลายภายใต้หน้ากากขอองค์การแสวงบุญแท้จริงแล้วกำลังทำการบูชายัญด้วยเลือดและสังหารชีวิตนับไม่ถ้วนพวกท่านไม่กลัวการลงโทษจากสวรรค์บ้างหรือ ชายชราผมขาวหัวเราะการลงโทษจากสวรรค์หรือในสวรรค์ชั้นที่สิบสี่วิหารก็คือสวรรค์นั่นเองส่วนเจ้าถ้าข้าจำไม่ผิดเจ้าคือเฉินผิงผู้ที่มาจากสวรรค์ชั้นที่สิบสามใช่ไหม คุณรู้จักผมเหรอเฉินผิงเลิกคิ้วขึ้น แน่นอนฉันรู้ ชายชราผมขาวลูบเคราของตนพลางกล่าวว่าการทำลายเส้นทางสู่สวรรค์การสังหารมหาฤาษีการขับไล่ทูตพิเศษของวัดชื่อเสียงของคุณโด่งดังไปทั่ววัดเจ้าอาวาสสนใจในตัวคุณมากและได้สั่งไว้เป็นพิเศษว่าหากพบเห็นคุณให้พยายามชักชวนคุณเข้าร่วม เขาหยุดชั่วครู่แล้วกล่าวว่าเฉินผิงจงเข้าร่วมวัดเถิดด้วยพรสวรรค์ของคุณหากได้รับการบำรุงเลี้ยงจากวัดคุณจะกลายเป็นเซียนแท้ภายในร้อยปีอย่างแน่นอนทำไมต้องไปเป็นศัตรูกับวัดเพื่อพวกมนุษย์ชั้นต่ำเหล่านั้นด้วยล่ะ เฉินผิงหัวเราะเช่นกันชักชวนฉันเหรอแล้ววันหนึ่งก็จะใช้ฉันเป็นเครื่องบูชายัญเลือดเหมือนพวกผู้แสวงบุญบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้งั้นเหรอ คุณแตกต่างออกไป ชายชราผมขาวส่ายหัวเจ้าเป็นอัจฉริยะผู้มีสายเลือดมังกรทองและพลังแห่งความโกลาหลวิหารจะมอบตำแหน่งสำคัญให้เจ้าเท่านั้นจะไม่ทำร้ายเจ้า น่าเสียดายที่ฉันไม่เชื่อเรื่องนั้น เฉินผิงยกดาบปราบมังกรขึ้นพร้อมกล่าวว่าหลบไปไม่งั้นก็ตาย ใบหน้าของชายชราผมขาวมืดครึ้มลงคุณไม่ยอมฟังเหตุผลฉะนั้นอย่ามาโทษผมที่ผมโหดเหี้ยม เขาโบกมือพลางพูดว่าจัดรูปขบวนแล้วจัดการมันซะ ขุนพลเกราะทองทั้งสิบสองนายกระจายตัวออกไปอย่างรวดเร็วจัดทัพล้อมเฉินผิงไว้ตรงกลาง เมื่อการจัดทัพสมบูรณ์พลังออร่าของทั้งสิบสองคนก็หลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวพลังของพวกเขาก็พุ่งสูงขึ้นจนแผ่ความรู้สึกกดดันราวกับเซียนชั้นสูงระดับเก้าออกมา ฆ่า ชายทั้งสิบสองคนตะโกนพร้อมกันและเงาหอกสีทองสิบสองเล่มดุจมังกรที่ผุดขึ้นจากทะเลพุ่งเข้าใส่เฉินผิงจากทุกทิศทาง เฉินผิงไม่ได้หลบหลีกแต่ฟาดดาบปราบมังกรไปในแนวนอน อาณาจักรดาบแห่งความโกลาหลเปิดแล้ว พื้นที่สีเทาขยายตัวออกทันทีครอบคลุมพื้นที่รัศมีหลายร้อยฟุต หลังจากเงาหอกทั้งสิบสองเข้าสู่อาณาเขตความเร็วของพวกมันลดลงอย่างมากและพลังของพวกมันก็ลดลงอย่างมากเช่นกัน เฉินผิงเคลื่อนไหวราวกับผีหลบหลีกเงาของเสียงปืนได้อย่างแนบเนียน ทุกครั้งที่ดาบปราบมังกรถูกฟาดฟันแม่ทัพเทพจะล้มลงหนึ่งคน ดาบวาบราวกับสายฟ้าแลบเลือดกระเซ็นออกมา เพียงสามลมหายใจต่อมาแม่ทัพเทพทั้งสิบสองก็ล้มลงกับพื้นและขบวนทัพก็พังทลายลง ดวงตาของชายชราผมขาวรีลงอย่างฉับพลันดาบที่ว่องไวเช่นนี้ดินแดนที่แปลกประหลาดเหลือเกิน ในที่สุดเขาก็ละทิ้งความดูถูกเหยียดหยามดูเหมือนว่าเจ้าสำนักจะประเมินเจ้าต่ำไปพลังการต่อสู้ที่แท้จริงของเจ้าน่าจะใกล้เคียงกับเซียนชั้นสูงระดับเก้า หลบไปเดี๋ยวนี้ยังไม่สายเกินไป เฉินผิงชี้ดาบไปที่ชายชรา ชายชราผมขาวหัวเราะพลางกล่าวว่าหนุ่มน้อยเจ้าแข็งแกร่งมากทีเดียวแต่ที่นี่เป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์เป็นดินแดนที่วัดดูแลมานานนับหมื่นปีแล้ว เขาทำสัญลักษณ์มือขอให้ข้าแสดงให้ท่านเห็นถึงพลังที่แท้จริงขององค์การก่อกำแพงศักดิ์สิทธิ์ ทันทีที่เขาพูดจบภูเขาศักดิ์สิทธิ์ก็สั่นสะเทือนและลำแสงสีแดงฉานแปดลำพุ่งลงมาพร้อมกันมุ่งตรงไปยังชายชราผมขาว พลังออร่าของชายชราผมขาวเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจากระดับสูงสุดของลำดับที่แปดไปสู่ช่วงต้นของลำดับที่เก้าจากนั้นไปสู่ช่วงกลางของลำดับที่เก้าและในที่สุดก็หยุดอยู่ที่ระดับสูงสุดของลำดับที่เก้า ผมสีขาวของเขาเปลี่ยนเป็นสีแดงเลือดดวงตาแดงก่ำและร่างกายของเขาถูกห้อมล้อมด้วยแสงสีแดงเลือดราวกับปีศาจโลหิตที่ลงมายังโลก ด้วยพรจากอาคมโลหิตข้าสามารถครอบครองพลังของผู้ฝึกฝนระดับเก้าขั้นสูงสุดได้ชั่วขณะ เสียงของชายชราผมขาวแหบพร่าและน่าขนลุกเฉินผิงนับเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านสามารถตายในสภาพเช่นนี้ได้ เขาใช้ฝ่ามือตบออกไป รอยฝ่ามือสีแดงฉานบดบังท้องฟ้าและวิญญาณอาฆาตนับไม่ถ้วนคร่ำครวญอยู่ภายในฝ่ามือแฝงด้วยแรงดูดอันน่าสะพรึงกลัวราวกับพยายามดูดเอาแก่นแท้เลือดและจิตวิญญาณของเฉินผิงให้หมดสิ้น นี่คือวิชาชั่วร้ายที่ผสานพลังจากอาคมสังเวยโลหิต สีหน้าของเฉินผิงเคร่งขรึมพลังขององค์การโจมตีด้วยฝ่ามือครั้งนี้ได้ถึงระดับสูงสุดของเซียนชั้นสูงระดับที่เก้าแล้วและเกือบจะแตะถึงขอบเขตของเซียนแท้ด้วยซ้ำคุณบังคับมันไม่ได้หรอก เฉินผิงถอยอย่างรวดเร็วพร้อมกับปล่อยแสงดาบนับสิบสิบดวงด้วยดาบสังหารมังกรฟาดฟันไปยังรอยฝ่ามือสีแดงฉาน แสงดาบกระทบกับรอยฝ่ามือแต่ก็เหมือนบัวโคลนที่ลงไปในทะเลก่อให้เกิดเพียงระลอกคลื่นเล็กน้อยเท่านั้น แรงส่งของตราประทับฝ่ามือไม่ได้ลดลงและยังคงติดตามเฉินผิงอย่างใกล้ชิด บทที่ หกพันแปดสิบสาม ดาบเล่มเดียวปราบเก้าระดับ พวกเขาหนีไม่พ้นหรอก ชายชราผมขาวหัวเราะอย่างชั่วร้ายภายในเขตภูเขาศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าคุณจะวิ่งไปที่ไหนคุณก็หนีพ้นการรับรู้ของอาคมนี้ไปไม่ได้ เฉินผิงหยุดกระทันหัน เขาหยุดวิ่งหนีและหันไปเผชิญหน้ากับรอยฝ่ามือเปื้อนเลือด ใครบอกว่าฉันจะหนีไปล่ะ เฉินผิงถือดาบปราบมังกรตั้งตรงไว้ที่หน้าอกแล้วหลับตาลง ภายในร่างกายของเขาเมล็ดพันธุ์แห่งเต๋าอันวุ่นวายหมุนวนอย่างบ้าคลั่งสายเลือดมังกรทองเดือดพล่านและพลังปราณแห่งยมโลกไหลเวียนอยู่ ภายใต้อิทธิพลแห่งการประสานกลมกลืนของวิชาหยินหยางกลับคืนสู่กำเนิดพลังทั้งสามจึงเริ่มหลอมรวมกัน ความโกลาหลคือรากฐานมังกรทองคือหยางและโลกใต้พิภพคือหยิน ธาตุทั้งสามจะกลับคืนสู่หนึ่งเดียวซึ่งสามารถฝ่าฝืนกฎเกณฑ์ทั้งหมดได้ ตัด เฉินผิงลืมตาขึ้นและฟาดฟันด้วยดาบ ไม่มีแสงดาบที่เจิดจ้าไม่มีออร่าที่น่าหวาดกลัว มีเพียงลำแสงดาบสีเทาเรียบง่ายไร้การตกแต่งใดๆบางราวเส้นผมพุ่งตรงไปยังรอยฝ่ามือสีแดงฉานอย่างเงียบๆชายชราผมขาวตอนแรกไม่ได้คิดอะไรมากแต่ในวินาทีต่อมาสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ทันทีที่แสงดาบสีเทาแตะลงบนรอยฝ่ามือสีแดงเลือด รอยฝ่ามือก็เริ่มสลายไป มันไม่ได้แตกสลายแต่กลับละลายหายไปเหมือนน้ำแข็งและหิมะที่ปะทะกับไฟ แล้วสลายตัวไปอย่างรวดเร็ว วิญญาณอาฆาตในฝ่ามือส่งเสียงกรีดร้องแหลมสูงและหายไปในควันสีฟ้า แสงดาบสีเทายังคงพุ่งแรงอย่างไม่ลดละ ทะลุผ่านรอยฝ่ามือและพุ่งตรงไปยังชายชราผมขาว เป็นไปไม่ได้ ชายชราผมขาวตกใจสุดขีดและรีบเรียกสมบัติเวทมนต์ป้องกันทั้งหมดของเขาออกมา โล่ทองคำเครื่องรางหยกธงสีแดงเลือด วัตถุเวทมนต์ป้องกันชั้นยอดเจ็ดหรือแปดชิ้นส่องแสงพร้อมกัน ก่อตัวเป็นชั้นกำแพงป้องกันอยู่เบื้องหน้าเขา แต่แสงดาบสีเทาดูเหมือนจะไม่สนใจ และแทรกซึมเข้าไปทีละชั้น หัวเราะ ในที่สุดคมดาบก็ทะลุผ่านกำแพงสุดท้ายและแทงเข้าที่หน้าอกของชายชราผมขาว ชายชราผมขาวตัวแข็งทื่อและก้มมองหน้าอกของตนเอง ไม่มีบาดแผลไม่มีคราบเลือดแต่ลมหายใจของเขากำลังแผ่วลงอย่างรวดเร็ว นี่มันพลังแบบไหนกัน เขาเอ่ยคำเหล่านั้นออกมาด้วยความยากลำบาก และร่างกายของเขาก็เริ่มกลายเป็นเถ้าถ่าน ลอยหายไปในสายลม เพียงแค่ฟันดาบครั้งเดียวเขาก็สังหารเซียนระดับเก้าที่เก่งที่สุดได้ แม้ว่าระดับเซียนขั้นสูงสุดระดับเก้าที่ได้นี้จะมาจากการใช้พลังภายนอกและอาจมีการกล่าวเกินจริงไปบ้าง แต่การฟันดาบของเฉินผิงก็ยังน่าทึ่งมาก เฉินผิงเก็บดาบเข้าฝักใบหน้าของเขาซีดเผือดเล็กน้อย การฟาดฟันด้วยดาบครั้งสุดท้ายนั้นทำให้เขาสูญเสียพลังไปเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าการรวมธาตุทั้งสามจะมีพลังมาก แต่ก็สร้างภาระอย่างมากต่อร่างกายเช่นกัน เขาไม่กล้าที่จะรอช้าจึงกลืนยาแก้ปวดไป สองสาม เม็ดแล้วบินต่อไปยังยอดเขา ไม่มีใครหยุดพวกเขาระหว่างทาง ในไม่ช้าเฉินผิงก็ถึงยอดเขา ยอดเขานั้นเป็นลานกว้างขนาดใหญ่ และตรงกลางลานนั้นมีแท่นบูชาสีแดงเลือดแปดแท่นเรียงตัวเป็นรูปแปดเหลี่ยม แท่นบูชาแต่ละแท่นสูงประมาณสิบจาง และมีลวดลายแกะสลักที่ซับซ้อนอยู่บนนั้น เลือดไหลซึมอยู่ภายในลวดลายเหล่านั้น ส่งกลิ่นเหม็นฉุนของเลือดอย่างรุนแรง พลังสีแดงฉานเชื่อมต่อแท่นบูชาทั้งแปดเข้าด้วยกัน ก่อให้เกิดเป็นแถวพลังงานที่สมบูรณ์และใจกลางของแถวพลังงานนั้นมีหัวใจสีแดงฉานขนาดใหญ่ลอยอยู่และเต้นเป็นจังหวะ ตุบตุบตุบ ทุกครั้งที่เสียงกระแทกดังขึ้นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งลูกก็สั่นสะเทือน เส้นเลือดจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งเข้ามาจากทุกทิศทางและรวมกันอยู่ที่หัวใจ หลังจากหัวใจดูดซับเลือดแล้วมันจะเต้นแรงขึ้นและออร่าที่เปล่งออกมาก็จะน่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้นไปอีก เฉินผิงสัมผัสได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวกำลังก่อตัวขึ้นภายในหัวใจนั้น จิตสำนึกที่หลงเหลืออยู่ของเซียนร่ำให้วิญญาณ หรือที่จริงแล้วคือร่างพื้นฐานของซากศพวิญญาณ เมื่อหัวใจก่อตัวสมบูรณ์แล้วร่างวิญญาณก็จะตื่นขึ้นอย่างเต็มที่และกลายเป็นเครื่องมือสังหารที่ถูกควบคุมโดยวิหาร มันต้องถูกทำลาย สายตาของเฉินผิงกวาดมองไปทั่วแท่นบูชาทั้งแปดและเขาก็จับจ้องไปที่แท่นบูชาสามแห่งอย่างรวดเร็ว ตามคำกล่าวของผู้ฝึกฝนมงกุฎทอง หากทำลายแท่นบูชาทั้งสามพร้อมกันได้ การอาคมสังโลหิตก็จะถูกทำลายลง ปัญหาคือแท่นบูชาเหล่านั้นได้รับการปกป้องด้วยระบบป้องกัน และแท่นบูชาทั้งแปดเชื่อมต่อกัน หากแท่นบูชาใดแท่นหนึ่งถูกโจมตี แท่นบูชาอีกเจ็ดแท่นจะตอบโต้พร้อมกัน เราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องฝ่าฟันไปให้ได้ เฉินผิงเลือกแท่นบูชาสามแห่งที่อยู่ใกล้กันพอสมควร สูดหายใจเข้าลึกๆและเตรียมโจมตีพวกมันพร้อมกัน แต่ในขณะนั้นเองเสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้น เฉินผิงคุณมาจริงๆด้วย เฉินผิงหันศีรษะไปและเห็นหลินหอวู่เฉินและเย่หลิวหลี่เดินออกมาจากด้านหลังแท่นบูชา ไม่ใช่แค่พวกเขาเท่านั้น จากทุกทิศทางปรากฏร่างต่างๆขึ้นมาทีละร่าง มีผู้ฝึกฝนเผ่าเทพมากกว่า สามสิบ คน แต่ละคนมีออร่าทรงพลังผู้ที่อ่อนแอที่สุดอยู่ในระดับเซียนชั้นสูงลำดับที่ หก ในขณะที่ผู้อาวุโสที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่ในระดับเซียนชั้นสูงลำดับที่ เก้า เห็นได้ชัดว่าพวกเขาเตรียมตัวมาอย่างดี รอให้เฉินผิงเดินเข้ามาติดกับดักเอง ฉันไม่คิดเลยว่าคุณจะกล้ามาที่สวรรค์ชั้นที่ สิบสี่ จริงๆ ลินหอวู่เฉินมองเฉินผิงดวงตาของเขาฉายแววซับซ้อน การพ่ายแพ้ให้กับเจ้าในสวรรค์ชั้นที่ สิบสาม เป็นความอัปยศที่สุดในชีวิตข้า วันนี้ข้าจะล้างความอัปยศนี้ให้ตัวเอง เย่หลิวลี่ตอบอย่างเย็นชาว่าเฉินผิงเจ้าทำลายแผนการอันยิ่งใหญ่ของวัดข้าและข้าเหล่าผู้ฝึกฝนของวัดข้าวันนี้เจ้าจะไม่ได้ออกไปอย่างมีชีวิต เฉินผิงมองสำรวจฝูงชนด้วยสีหน้าสงบนิ่ง มีแค่พวกคุณเหรอ ยิง ผู้อาวุโสลำดับที่เก้าเยาะเย้ยว่าเฉินผิงเจ้ามีความสามารถพิเศษและพลังการต่อสู้ที่น่าทึ่งจริงๆแต่ที่นี่คือภูเขาศักดิ์สิทธิ์เสริมพลังด้วยอาเรโลหิตซึ่งเพิ่มพลังของเราอย่างมหาศาลและเจ้าเพียงลำพังจะต้านทานมันได้อย่างไร ผู้อาวุโสอีกคนกล่าวขึ้นว่าเฉินผิงเจ้าสำนักเห็นคุณค่าในพรสวรรค์และจะให้โอกาสสุดท้ายแก่เจ้าเข้าร่วมสำนักมอบความลับของสายเลือดมังกรทองและพลังแห่งความโกลาหลแล้วเจ้าอาจได้รับการไว้ชีวิตมิเช่นนั้นวันนี้คือวันตายของเจ้า เฉินผิงหัวเราะรับฉันเข้าทำงานเหรอแล้ววันหนึ่งก็จะเปลี่ยนฉันให้เป็นหุ่นเชิดเหมือนที่แกทำกับเซียนเสียงร้องวิญญาณงั้นงั้นเหรอ สีหน้าของผู้อาวุโสมืดครึ้มลง ดื้อรั้นจนถึงที่สุดงั้นก็ตายซะ ผู้ฝึกฝนพลังเทพกว่า สามสิบ คนโจมตีพร้อมกัน บทที่ หกพันแปดสิบสี่ การทำลายแท่นบูชา พลังเหนือธรรมชาติสมบัติวิเศษและรูปแบบเวทมนต์ต่างๆมากมายสาดลงมาใส่เฉินผิง ทันใดนั้นแท่นบนยอดเขาก็ถูกปกคลุมไปด้วยสีสันที่เจิดจรัสและความผันผวนของพลังงานที่น่าหวาดกลัวทำให้พื้นที่นั้นสั่นสะเทือน แม้จะตกอยู่ใจกลางขององค์การโจมตีแต่เฉินผิงกลับมีท่าทีสงบอย่างผิดปกติ นี่คือช่วงเวลาที่เขารอคอยมานาน รูปแบบที่แท้จริงของความโกลาหล สายเลือดมังกรทอง วิชาหยินหยางกลับคืนสู่ต้นกำเนิดสามธาตุกลับคืนสู่หนึ่ง เมื่อพลังอำนาจสูงสุดทั้งสามปะทุขึ้นพร้อมกันพลังปราณของเฉินผิงก็พุ่งสูงขึ้นถึงขีดสุดในทันที ครึ่งหนึ่งของร่างกายเขาส่องประกายสีทองดุจดวงอาทิตย์ขณะที่อีกครึ่งหนึ่งถูกปกคลุมด้วยหมอกสีเทาเหมือนความโกลาหลพลังงานสีดำไหลเวียนระหว่างหน้าอกและท้องของเขาผสานพลังทั้งสองเข้าด้วยกันอย่างสมบูรณ์แบบ แสงดาบสามสีส่องประกายระยิบระยับบนดาบสังหารมังกรและตัวดาบก็ส่งเสียงหึ่งๆอย่างตื่นเต้น หยุดพัก เฉินผิงปล่อยพลังดาบออกมาแสงดาบสามสีแผ่กระจายออกเป็นรูปพัดเพื่อรับมือกับการโจมตีทั้งหมด เสียงดังกึกก้อง เกิดระเบิดรุนแรงน่าสะพรึงกลัวขึ้นทั่วทั้งยอดเขากำแพงป้องกันของแท่นบูชาทั้งแปดสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงรอยแตกมากมายปรากฏขึ้นบนแท่นและแท่นบูชาหลายแห่งเริ่มเอียง เหล่าผู้ฝึกฝนระดับเทพกว่า สามสิบ คนถูกแรงระเบิดพัดกระเด็นไปส่วนผู้ที่มีระดับการฝึกฝนต่ำกว่าก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสและไอเป็นเลือดในที่เกิดเหตุ เฉินผิงเองก็อยู่ในสภาพย่ำแย่เช่นกันแม้จะทนรับการโจมตีมากมายและได้รับการปกป้องจากวิชาสามธาตุกลับคืนสู่หนึ่งเดียวเขาก็ยังได้รับบาดเจ็บภายในอย่างรุนแรง แต่เขาก็ไม่หยุดฉวยโอกาสที่เหล่าผู้ฝึกฝนพลังเทพถูกผลักถอยหลังเขาแปลงร่างเป็นภาพลวงตาสามภาพแล้วพุ่งเข้าใส่แท่นบูชาทั้งสามที่เลือกไว้พร้อมกัน โอ้ไม่นะเขาจะทำลายแท่นบูชา หยุดเขา เหล่าผู้ฝึกฝนพลังเทพต่างตกใจและรีบพยายามห้ามปรามพวกเขา แต่เฉินผิงว่องไวเกินไปภาพลวงตาทั้งสามปรากฏขึ้นตรงหน้าแท่นบูชาทั้งสามเกือบพร้อมกันและเขาก็เหวี่ยงดาบสังหารมังกร ความโกลาหลการสร้างสวรรค์และโลก แสงดาบสีเทาสามลำพุ่งเข้าใส่ฐานแท่นบูชาพร้อมกัน เกราะป้องกันของแท่นบูชานั้นเปราะบางราวกับกระดาษเมื่อเผชิญหน้ากับแสงดาบอันปั่นป่วนแตกสลายในทันที แสงดาบยังคงรุกคืบอย่างไม่หยุดยั้งฟาดฟันลึกเข้าไปในแท่นบูชา คลิกคลิกคลิก ในเวลาเดียวกันรอยร้าวขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นบนแท่นบูชาทั้งสามและรอยร้าวเหล่านั้นก็ลุกลามอย่างรวดเร็วจนในที่สุด บูมบูมบูม แท่นบูชาทั้งสามระเบิดขึ้นด้วยเสียงคำรามดังกึกก้อง ในขณะที่แท่นบูชาเกิดระเบิดขึ้นวงล้อมแห่งการบูชายัญด้วยเลือดก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ลำแสงสีแดงฉานทั้งแปดค่อยๆหรี่ลงและโซ่พลังงานสีแดงฉานที่เชื่อมต่อพวกมันก็ขาดออกทีละนิ้ว หัวใจสีแดงฉานที่ลอยอยู่ตรงกลางของกลุ่มนั้นส่งเสียงกรีดร้องแหลมสูงออกมาและจังหวะการเต้นของมันก็เริ่มผิดปกติ การสั่นสะเทือนของภูเขาศักดิ์สิทธิ์ทั้งลูกหยุดลงแล้ว เส้นเลือดที่พุ่งทะยานขึ้นสู่ยอดเขาขาดสะบั้นแรงดูดภายในตัวผู้แสวงบุญหายไปและเลือดที่เป็นแก่นแท้ของพวกเขาก็หยุดไหลออกมา ภายในถ้ำรูปปั้นของนักบุญผู้ร่ำไห้ซึ่งกำลังจะตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ก็สั่นสะเทือนอย่างกระทันหันรอยแตกบนพื้นผิวหยุดขยายตัวและแสงสีแดงก็เริ่มจางลง ประสบความสำเร็จ การจัดพิธีบูชายัญด้วยเลือดถูกขัดจังหวะแล้ว เลขที่ เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรระดับเทพต่างคำรามด้วยความสิ้นหวัง แผนการที่พวกเขาได้วางแผนอย่างพิถีพิถันมาตลอดสามร้อยปีและกำลังจะประสบความสำเร็จนั้นกลับถูกทำลายลงด้วยฝีมือของเฉินผิงเพียงคนเดียว ฆ่ามันฆ่ามัน ดวงตาของหลินหอวู่เฉินแดงกำดูเหมือนคนเสียสติ เย่หลิวลี่กัดฟันและพูดว่าเฉินผิงฉันจะฉีกแกเป็นชิ้นๆเหล่าผู้ฝึกฝนพลังเทพที่เหลืออีกยี่สิบห้าคนโจมตีอีกครั้งคราวนี้พวกเขาไม่ยั้งมือและปลดปล่อยท่าไม้ตายที่ทรงพลังที่สุดออกมา เฉินผิงหัวเราะ ปราการอันยิ่งใหญ่ได้ถูกทำลายลงแล้วและวิญญาณร้ายก็ไม่ฟื้นคืนชีพเป้าหมายของเขาสำเร็จลุล่วงแล้ว ได้เวลาไปแล้วหมิงหลี่ถอยทัพ เฉินผิงส่งเสียงของเขาไปยังหมิงหลี่ซึ่งอยู่ในถ้ำบนภูเขาครึ่งทาง คุณเฉินข้าได้ช่วยเหลือเหล่าผู้ฝึกฝนส่วนใหญ่แล้วและข้าก็ได้ทำลายระฆังควบคุมวิญญาณไปแล้วด้วยหมิงลี่ตอบว่าแต่ทางเข้าถ้ำถูกปิดผนึกโดยเทพเจ้าและข้ากำลังพยายามฝ่าเข้าไป รอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันไปตามคุณมา เฉินผิงหยุดต่อสู้กับเหล่าผู้ฝึกฝนพลังเทพและปลดปล่อยวงแหวนแสงดาบด้วยดาบสังหารมังกรของเขาบังคับให้ทุกคนถอยร่นจากนั้นเขาก็แปลงร่างเป็นลำแสงและพุ่งไปยังเชิงเขา หยุดเขาอย่าปล่อยให้เขาหนีไปได้ เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรศักดิ์สิทธิ์ไล่ตามอย่างไม่ลดละ เฉินผิงเคลื่อนไหวเร็วมากเขามาถึงถ้ำที่อยู่ครึ่งทางขึ้นเขาได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่ลมหายใจ มีผู้ฝึกฝนพลังเทพมากกว่าสิบคนคอยเฝ้าทางเข้าถ้ำและได้ยินเสียงการต่อสู้ดังมาจากภายในถ้ำ หลีกทางไป เฉินผิงปล่อยพลังดาบออกมาแสงดาบสีเทากวาดไปทั่วราวกับพระจันทร์เสี้ยวฟันเหล่าผู้ฝึกฝนเทพที่อยู่ตรงทางเข้าถ้ำขาดสะบั้นในทันที เขารีบวิ่งเข้าไปในถ้ำและเห็นหมิงหลี่กำลังปกป้องเหล่าผู้ฝึกฝนที่ได้รับการช่วยเหลือหลายสิบคนและต่อสู้กับผู้ฝึกฝนระดับเทพกว่ายี่สิบคนอย่างดุเดือด แม้ว่าเหล่าผู้ฝึกฝนเหล่านั้นจะไม่ได้มีทักษะสูงแต่พวกเขาก็สามารถจะตั้งรูปแบบการรบอย่างง่ายภายใต้การบัญชาการของหมิงหลี่และสามารถต้านทานไว้ได้อย่างหวุดหวิด คุณเฉินหมิงหลี่รู้สึกดีขึ้นทันทีเมื่อเห็นเฉินผิง ไปเฉินผิงใช้ดาบฟันฝ่าเหล่าผู้ฝึกฝนเผ่าเทพที่โจมตีเข้ามาเปิดทางให้หมิงหลี่รีบนำเหล่าผู้ฝึกฝนที่ได้รับการช่วยเหลือออกจากถ้ำอย่างรวดเร็วในขณะที่เฉินผิงคอยคุ้มกันการถอยทัพของพวกเขา เหล่าผู้ฝึกฝนพลังปราณศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่นอกถ้ำได้ตามทันและรวมกำลังกับผู้ฝึกฝนพลังปราณภายในถ้ำซึ่งมีจำนวนมากกว่า สี่สิบ คนและล้อมเฉินผิงและพวกพ้องไว้ หลินหอวู่เฉินและเย่หลิวหลี่ก็มาถึงเช่นกันใบหน้าของทั้งสองซีดเผือด เฉินผิงวันนี้แกหนีไม่พ้นแน่หลินหอวู่เฉินกัดฟันแน่น เฉินผิงสำรวจสภาพแวดล้อมโดยรอบและเห็นว่าจำนวนผู้ฝึกฝนจากตระกูลเทพกำลังเพิ่มขึ้นปัจจุบันมีจำนวนมากกว่า ห้าสิบ คนรวมถึง หก คนที่อยู่ในระดับ เก้า ของแดนเซียนชั้นสูง การเผชิญหน้าโดยตรงไม่ใช่ทางออก เขาหันไปมองหมิงหลี่แล้วถามว่าคุณพาคนไปด้วยได้กี่คนหมิงหลี่หัวเราะอย่างขมขื่นด้วยระดับการฝึกฝนของฉันฉันสามารถ teleport ได้มากที่สุดแค่สิบคนเท่านั้นและระยะทางต้องไม่ไกลเกินไป เฉินผิงพยักหน้าพอแล้วเจ้าพาเหล่าผู้ฝึกฝนเหล่านี้ไปก่อนส่วนข้าจะคอยคุ้มกันด้านหลัง ไม่คุณเฉินพวกเราจะไปด้วยกันหมิงหลี่กล่าวอย่างเร่งรีบ นี่คือคำสั่งเฉินผิงกล่าวอย่างหนักแน่นการปรากฏตัวของพวกเจ้าจะเป็นภาระแก่ข้าเท่านั้นไม่ต้องห่วงหากข้าต้องการจะไปพวกเขาก็หยุดข้าไม่ได้หมิงหลี่กัดฟันและพยักหน้าในที่สุดคุณเฉินระวังตัวด้วย เขาร่ายคาถาและปลดปล่อยวิชาลับของตระกูลผีห่อหุ้มเหล่าผู้ฝึกฝนทั้งสิบคนด้วยหมอกสีดำ หมอกสีดำจางหายไปและคนทั้งสิบเอ็ดคนก็หายไป บทที่ หกพันแปดสิบห้า เกือบตาย วิชาหลบหนีของตระกูลผีไล่ล่าผู้อาวุโสระดับเก้าตะโกนเสียงดัง แต่เฉินผิงขวางทางพวกเขาไว้ คู่ต่อสู้ของคุณคือฉัน เฉินผิงถือดาบปราบมังกรในแนวนอนเผชิญหน้ากับสมาชิกเผ่าเทพผู้ทรงพลังกว่า ห้าสิบ คนโดยไม่เกรงกลัวหลินหอวู่เฉินหัวเราะอย่างโมโหเฉินผิงเจ้าหยิ่งยโสเกินไปเจ้าคิดจริงๆหรือว่าเราทำอะไรเจ้าไม่ได้ คุณจะรู้เองเมื่อได้ลองเฉินผิงกล่าวอย่างใจเย็น เหล่าผู้ฝึกฝนจากเผ่าเทพหยุดพูดจาไร้สาระและเริ่มโจมตีพร้อมกัน คราวนี้เฉินผิงไม่ได้ต่อต้านโดยตรงอีกต่อไปแล้ว ร่างของเขาพร่ามัวกลายเป็นภาพติดตามมากมายขณะที่เขาเดินฝ่าฝูงชนไป ทุกครั้งที่ดาบปราบมังกรถูกฟาดฟันผู้ฝึกฝนพลังเทพจะล้มลงหนึ่งคน เขาไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าศัตรูแต่ต้องการสร้างความวุ่นวายและซื้อเวลาให้หมิงหลีมากขึ้นเท่านั้น อาณาเขตดาบแห่งความโกลาหลแผ่ขยายออกไปพื้นที่สีเทากว้างใหญ่ครอบคลุมพื้นที่หนึ่งร้อยฟุตภายในอาณาเขตนั้นเฉินผิงเคลื่อนไหวได้อย่างคล่องแคล่วในขณะที่เหล่าผู้ฝึกฝนระดับเทพกลับรู้สึกเหมือนติดอยู่ในบึงโคลน ตั้งแถวอย่าให้เขาจัดการพวกแกทีละคนชายชราคนหนึ่งตะโกน เหล่าผู้ฝึกฝนพลังเทพได้จะตั้งอาคมอย่างรวดเร็วแต่เฉินผิงไม่เปิดโอกาสให้พวกเขาเลย เขามุ่งโจมตีจุดอ่อนของแนวป้องกันโดยเฉพาะทำลายแนวป้องกันและป้องกันไม่ให้ผู้ฝึกฝนพลังเทพสามารถล้อมโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระยะหนึ่งมีผู้ฝึกฝนพลังเทพมากกว่า ห้าสิบ คนถูกเฉินผิงกักขังไว้เพียงลำพังและไม่สามารถหลุดพ้นได้ บ้าเอ๋ยหลินหอวู่เฉินตัวสั่นด้วยความโกรธ แววตาของเย่หลิวลี่ฉายแววเย็นชาใช้ท่านั้นสิ นางหยิบยันสีทองออกมากัดลิ้นตัวเองแล้วคายน้ำเลือดออกมาเต็มปากลงบนยันนั้น เครื่องรางนั้นเปล่งประกายเจิดจ้าแปลงร่างเป็นโซ่ทองคำที่พันรอบตัวเฉินผิง เชือกผูกมัดอมตะของเทพราชาผู้ฝึกฝนระดับเทพคนหนึ่งอุทานออกมา นี่คือเครื่องรางชั้นยอดที่เก็บรักษาไว้ในวัดเมื่อถูกผูกมัดแล้วยากที่จะมีใครที่ต่ำกว่าระดับเซียนแท้สามารถหลุดพ้นได้ เฉินผิงสัมผัสได้ถึงภัยคุกคามจากโซ่ทองคำและหลบหลีกได้อย่างรวดเร็ว แต่โซ่ตรวนก็ติดตามเขาไปอย่างใกล้ชิดไม่ลดละ ในขณะเดียวกันเหล่าผู้ฝึกฝนพลังเทพคนอื่นๆก็ได้ปลดปล่อยสมบัติและยันเวทมนต์ล้ำค่าที่สุดของตนออกมาส่งผลให้พลังเหนือธรรมชาติหลากหลายรูปแบบทั้งการผูกมัดและการควบคุมตกลงมาใส่เฉินผิง เฉินผิงกำลังเผชิญกับแรงกดดันที่เพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็เป็นไปไม่ได้ที่เขาจะต่อสู้กับสมบัติวิเศษระดับสูงและพลังเหนือธรรมชาติมากมายในเวลาเดียวกันได้ ฉันต้องไปแล้ว เฉินผิงสูดหายใจเข้าลึกๆปลดปล่อยพลังที่เหลืออยู่ทั้งหมดในตัวเขา ความโกลาหลมังกรทองโลกใต้พิภพสามธาตุกลับคืนสู่หนึ่งเดียวทลายขีดจำกัด เขากำดาบด้วยมือทั้งสองข้างแน่นแล้วฟาดฟันไปยังความว่างเปล่าเบื้องหน้า แสงดาบสีเทาฟาดฟันผ่านความว่างเปล่าฉีกเปิดรอยแยกมิติ ภายในรอยแตกนั้นเต็มไปด้วยความปั่นป่วนทางพื้นที่อย่างอลหม่านแต่เฉินผิงกลับก้าวเข้าไปโดยไม่ลังเล คิดจะวิ่งเหรอฝันไปเถอะหลินหอวู่เฉินคำรามและปลดปล่อยพลังทั้งหมดของดาบสังหารเซียนแสงดาบสีเงินพุ่งเข้าใส่รอยแตก นอกจากนี้เย่หลิวลี่ยังใช้เชือกผูกมัดอมตะของราชาเทพพันรอบตัวเฉินผิงอีกด้วย แต่ก็สายเกินไปแล้ว ร่างของเฉินผิงหายเข้าไปในรอยแตกและรอยแตกก็ปิดลงอย่างรวดเร็ว แสงดาบสีเงินและโซ่ทองคำปะทะกันในพื้นที่ปิดล้อมเกิดเป็นแสงเจิดจ้าแต่ก็ไม่สามารถทะลุผ่านเข้าไปได้ เฉินผิงหนีรอดไปได้ อาหลินหอวู่เฉินคำรามขึ้นฟ้าอย่างบ้าคลั่ง ใบหน้าของเย่หลิวลี่มืดมนจนแทบจะหยดน้ำตาไหลออกมา ผู้อาวุโสระดับเก้าทั้งหกคนมองหน้ากันดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ท่ามกลางสมาชิกเผ่าเทพผู้ทรงพลังกว่า ห้าสิบ คนภายในรัศมีของปราการภูเขาศักดิ์สิทธิ์เฉินผิงไม่เพียงแต่ทำลายปราการโลหิตและช่วยชีวิตผู้คนเท่านั้นแต่ยังหนีรอดออกมาได้อย่างปลอดภัยอีกด้วย ความแข็งแกร่งนี้ความกล้าหาญนี้วิธีการนี้ หากไม่กำจัดเด็กคนนี้ออกไปเขาจะกลายเป็นภัยคุกคามครั้งใหญ่ต่อวัดอย่างแน่นอน ไล่ล่า ชายชราคนหนึ่งกัดฟันและพูดว่าเขาทะลุมิติมาอย่างรุนแรงเขาต้องบาดเจ็บสาหัสแน่แน่เขาคงหนีไปได้ไม่ไกลหรอก ระดมกำลังทั้งหมดและค้นหาทุกตารางไมล์รอบภูเขาศักดิ์สิทธิ์เราต้องหาเขาให้เจอ เหล่าผู้ฝึกฝนพลังเทพแปลงร่างเป็นลำแสงและกระจายตัวออกไปค้นหา ในขณะเดียวกันในหุบเขาที่อยู่ห่างจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์ไปร้อยไมล์รอยแยกปรากฏขึ้นในห้วงอวกาศและเฉินผิงก็สะดุดล้มลงไป ใบหน้าของเขาซีดเผือดราวกับกระดาษและมีบาดแผลลึกที่เห็นกระดูกชัดเจนบนหน้าอกซึ่งเป็นผลมาจากการฟันดาบครั้งสุดท้ายของหลินหอวู่เฉิน นอกจากนี้บนหลังของเขายังมีรอยจากการถูกโซ่ทองคำรัดซึ่งเกือบทำให้กระดูกสันหลังของเขาหัก อาการบาดเจ็บภายในนั้นร้ายแรงยิ่งกว่า การปลดปล่อยวิชาสามธาตุอันทรงพลังเพื่อทะลุทะลวงห้วงอวกาศอย่างรุนแรงนั้นเกือบทำให้พลังทั้งหมดของเขาหมดไปส่งผลให้เมล็ดพันธุ์แห่งวิถีแห่งความโกลาหลและสายเลือดมังกรทองของเขาริบหรี่และสูญเสียความสว่างไสวไป แต่เขายังมีชีวิตอยู่ เฉินผิงกลืนยาเม็ดสุดท้ายลงไปแล้วนั่งขัดสมาธิเพื่อปรับลมหายใจให้เป็นปกติ ครึ่งชั่วโมงต่อมาหมิงหลี่ก็ปรากฏตัวพร้อมกับหมอกสีดำคุณเฉินหมิงหลี่ตกใจเมื่อเห็นบาดแผลของเฉินผิง ไม่เป็นไรหรอกคุณจะไม่ตายเฉินผิงลืมตาขึ้นเหล่าผู้ฝึกฝนอยู่ที่ไหนกันข้าได้พาพวกเขาไปไว้ในถ้ำที่อยู่ห่างออกไปร้อยไมล์และได้จัดตั้ง ระบบพรางตัวไว้แล้วตอนนี้พวกเขาปลอดภัยแล้วหมิงหลี่กล่าวคอนะเฉิน อาการบาดเจ็บของคุณต้องใช้เวลาในการฟื้นตัวเฉินผิงลุกขึ้นยืนที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วพวก โปรทอสจะเข้ามาค้นหาในไม่ช้าเราต้องรีบออกไปโดยเร็วที่สุด จะไปที่ไหนหมิงหลี่ถามเฉินผิงจ้องมองไปยังระยะไกลดวงตาของเขาฉายแววแน่วแน่ ไปที่ศาลเจ้าในเมื่อวัดต้องการฆ่าข้าข้าก็จะออกไปตามหาศัตรูของพวกเขายิ่งไป กว่านั้นวัดแห่งนี้เป็นความหวังเดียวที่จะช่วยวิญญาณของท่านมุสาผู้เฒ่าได้ ทั้งสองแปลงร่างเป็นเส้นแสงและหายไปในหุบเขา